ข่าวเทศบาลตำบลเขาแก้ว วันพฤหัสบดีที่ 4 กรกฎาคม 2567 เวลา 9 นาฬิกา เทศบาลตำบลเขาแก้วเข้าร่วมโครงการผู้สูงอายุจังหวัดเลยปลอดภัยใส่ใจวินัยจราจร ประจำปีงบประมาณ 2567 รุ่นที่ 4 จัดโครงการโดยสำนักงานขนส่งจังหวัดเลย โดยมีนางจิรวดี สินธรรม นายกเทศมนตรี กล่าวต้อนรับผู้เข้าร่วมโครงการ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่เทศบาล และผู้สูงอายุในตำบลเขาแก้วจำนวน 58 คน
ขอบคุณทางขนส่งจังหวัดเลยนะคะ ที่ให้โอกาสดีๆกับเทศบาลตำบลเขาแก้วของเรานะคะจัดทำโครงการผู้สูงอายุจังหวัดเลยปลอดภัยใส่ใจวินัยจราจรวันนี้เป็นโอกาสดีของเทศบาลตำบลเขาแก้วของเรา ผู้สูงอายุตำบลเขาแก้วของเรานะคะ ก็จะได้รู้จักวินัยในการใช้กฎจราจรนะคะการใช้ถนนนะคะในการใช้ถนนในชีวิตประจำวันของเราที่จะถ่ายทอดความรู้ที่เราได้วันนี้ให้ลูกหลานของเราหรือคนรอบข้างของเราได้ วันนี้ก็ถือโอกาสขอบคุณทางขนส่งแล้วก็ขอบคุณทางคุณหมอแล้วก็ทางตำรวจนะคะที่มาเป็นวิทยากรให้ความรู้กับผู้สูงอายุในเขตเทศบาลตำบลเขาแก้วของเราก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ
โดยการเข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการได้รับความรู้ความเข้าใจ และมีการใช้รถใช้ถนนได้อย่างปลอดภัย ใส่ใจจราจร
ดีมากครับ